ก็ลิ้นคือพันกันเนาะ ชาพ่อน้ำกันได้จ้าเด้อ ได้รับบ่อายน้องหัวใจส่งไปทุกวัน เติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานโทรหานัดสบตาเวลาเหงาใจ เนิ่นนานเท่าใดจำได้ไหมที่เฮาคบกัน ก็ยังยืนยันบ่แปรผันแม้ผ่านวันคืน บอกให้มีคนอื่นมาแทรกใจได้เลยสักวัน อายอย่ากังวลแม้กับคนอาจคอยรุกรานอยู่ใสให้ไว้ใจกันผู้ทางฝันเพื่อ วันสองเรา เชื่อ สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าอยู่ท้ายท่าให้ฝ่าฟัน อายอยู่ทางนั้นคือทอดกันบ้างแน่บ่นอเหตุงานเมื่อยบ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจ มีหยังให้ซอยบอกรถเด้อน้องสิฟ้าวไปหยิบผ้าเย็นให้ ซับเหงื่อไอจ้องใจแนมตา ฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทาง
สวดสวดครั บ โอ้ยเสียงดีแท้พี่อ้อม
ขอบคุณค่ะ แขวมันของกันแขวมันของกัน
ตื่นเต้นบ่บ่เนี่ย แขวมันของกัน
จ้าแขวหลายโพด
เออเอาออกหมดซะเปลี่ยนมาจังว่ามีแนวของ
บอจ้าอนุรักษ์เอาไว้พันแบบนี้จะหายาก
โอ้โอ อนุรักษ์เอาไว้เนาะ
แม่นค่ะ
เออบ่เป็นหยังดอกกระยำเขาเพียผู้เพิ่นบ่มีแขวกับพอดีละพี่ เออเอามาฝากไว้นะพี่อ้อมเพนละเอ้า
จ้า
ยังไงก็สวยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวฟังกรรมการฟังบอสเก่งของเรา
บุย
อดลำได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ค่ะแต่
เอาเอาลำก่อนเนาะถ้าขันเนาะ
จ้าแต่แต่พี่อ้อมไม่เคยเรียนลำนะคะ
ครับผมเอาจากน้อยนะครับพี่อ้อม
เจ็บในใน ใจนางกลุ่ม พ่อปานไฟมรสุม มารุมเรามันเอา เม่นสินอนหรือนั่ง หูได้ยินแต่เรื่องอายคำชายเบา ว่าหากนาง คำพี่ได้กล่าวอ้าง ว่าเดือนยี่สิมา ขอ ฮอดเดือนสามก็ยัง รอ เดือนยี่มาบ่เห็นจอยประมาณนี้นะคะพี่อ้อมยังไม่แม่น
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่อ้อมอีกน้อยหนึ่งครับ อยากฟัง เพลงของพี่เอ็มภัสราไหมครับ คนซาเมิดบ้านมึงด้วย
คนสาบดบาน ว่าไอ้มันกับน้องปีกลายสินสอดบาทไว้ ทองสองบาทค่าดองครึ่งแสน รอน้องวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขน จนสองปีผ่านแล้วแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
จ้า
พี่อ้อมนะครับ เคยเจอกันอยู่ที่หมอลำเสียงแจ๋วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อลังการโชว์เนาะก็ไปออดิชั่นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จำได้เลย แล้ว ทำไมถึงเลือกมาที่นี่อีกครับพี่อ้อม
ก็พอดีอ่าบอสได้เปิดโอกาสนะคะหรือว่า อ่าทางหมอลำขวัญใจแฟนๆนะคะอ่าคุณแมนจักรพันธ์ได้เปิดโอกาสให้เราต้องไขว่คว้าไว้เป็นสิ่งที่เรารักคือพี่ออมมักอ่าฟังร้องฟังล่ำตั้งแต่เด็กน้อยแม่จ้ะ แต่ว่าโอกาสมันบ่มีเฮาไปเฮ็ดงานบริษัทเป็นสาวโรงงานไหมคะ เฮ็ดตั้งแต่อายุสิบแปดปีจนว่าฮอดสามสิบห้า สามสิบหกก็ออกมาเฮ็ดปลาทูหนึ่งขายจ้ะปลาทูนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะหลังจากนั้นมาก็เศรษฐกิจก็เปลี่ยนนะคะกำไรก็จะน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะพี่ออมก็เลยไปเฮ็ดงานอยู่เซ็นทรัลอุดรธานีจ้ะ ก็เป็นพี่ซี่ขายค่าซีทรถเข็นของเด็กน้อยนะคะที่ติดตั้งที่รถยนต์นะคะ จ้ะณปัจจุบันนี้คือทำงานที่เซ็นทรัลนะคะ ใช่ค่ะ
ชื่นชมในความตั้งใจ คือ ถือว่าแบบ ทั้งอดทนเนาะทั้งตั้งใจ มีโอกาสที่ไหนไปที่นั่นเนาะคือบางคนเนี่ยออดิชั่นเวทีเดียวไม่ผ่านคือท้อละ แต่พี่อ้อมนี่คือต้นแบบเนาะ นี่แหละสิ่งที่ต้องการพี่อ้อม
ขอบคุณมากค่ะ
ก็คือ ถ้าสองที่ไม่รับที่นี่แหละครับจะรับพี่อ้อม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณกรรมการกันแล้วกันครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะ
ในเมื่อ มาคว้าโอกาสต้องได้โอกาสครับพี่ออมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าถ้าขอโทษครับขอโทษพี่อ้อมเป็นคนสารคามอำเภออย่างครับ
เป็นคนอ่าสารคามอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจ้ะ
พยัคฆพุ่ม
ใช่บ้านเดียวกันกับน้องกีตาร์นะคะกีตาร์แกมมี่โกนะคะ
สิบ อ๋อครับผมพี่อ้อมถ้าถ้าเกิดรับพี่อ้อมมาอยู่นี่แล้วนั่น
ใช่
งานทั้งพุ่นดิ
กสามารถลาออกได้จ้าบ่เป็นอย่างจ้าเพราะว่า
สามคนเราได้ล่าออกงานเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะเรามีสมุดพาสปอร์ตในการทำงานเซ็นทรัลวันไหนที่เราไม่มีงานหรือว่าเราว่างอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถไปยืนแบรนด์อื่นๆได้ ใช่แบรนด์น้ำหอมแบรนด์จ้าใช่ใช่ค่ะ
บ่ห่วงเราสันครับพี่อ้อมที่แรก
จ้า
พากันคุยกันคิดน้ำพี่อ้อมเห็นความตั้งใจของพี่อ้อมตั้งแต่เสียงแจ๋วไปอลังการโชว์ นะครับมือนี้แม่นจักรพันธ์ สิมอบของขวัญชิ้นใหญ่ในเป็นวันเกิดของพี่อ้อม ไปต่อกับขวัญใจแฟนครับ
ขอบคุณค่ะโอ๊ย
สวัสดีครับ
สีห้องไห้แม่ ขอบคุณค่ะ
ดีใจกับพี่อ้อมด้วยกันแล้วกันเนาะ
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday แบบสั่นขอพี่อ้อมประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ ขอมีชื่อเสียงโด่งดังในสายการบันเทิงการร้องการล่ำสู้ไปด้วยกันกับหมอลำขวัญใจแฟนๆครับ
Happy birthday
Happy birthday to you.
สวดๆให้แล้วนะคะ
นี่คือของขวัญชิ้นใหญ่นะครับให้กับผู้ที่หาโอกาสและกับผู้ที่เดินตามฝันนะครับผม